สวัสดีนะคะเพื่อนๆ พี่พลอยขึ้นมาไหว้ศาลตายายที่ร้านทำผมที่ที่พี่พลอยเคยทำงานอยู่นะ เนี่ยพี่พลอยเห็นบอนสี เห็นบอนอะไรก็ไม่รู้เนี่ยต้นไม้สวยงามพี่พลอยก็เลยถ่ายมาให้เพื่อนๆดูนะคะ สวยมากเลยดูดีน่ะ สวยมากเลยเขาเรียกต้นอะไรไม่รู้พี่พลอยไม่ค่อยรู้จักต้นไม้เนาะ อ่าสวยมากเลยดูดิน่ะ สวยมากเลย ต้นอะไรเนาะ สวยมากเลยอ่ะ อันนี้ต้นกล้วย <laughs> สวย อันนี้น่าจะเป็นมะลิเนาะหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งสวยมากเลยมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลย อ่าอันนี้ก็มีบอนด้วยเห็นไหมเอ๊ะไม่ใช่บัวดอกบัวเนาะ ต้นมะยม อันนี้อะไรเนาะสวยงามมากเลยดูดิ สวยงามมากเลยอะ เยอะแยะไปหมดเลย สวยๆทั้งนั้นเลยดูดิ พี่พลอยขึ้นมา อันนี้อะไรเนาะเนี่ยอันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ พี่พลอยขึ้นมาเห็น อันนี้อะไรอ่ะอันนี้เขาเรียกอะไรเนาะอันนี้ก็สวย เพื่อนๆมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ อืมดูอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะถ่ายอันนี้ให้ดู นี่ต้นบอระเพ็ดหรือเปล่าอันนี้ต้นอะไรเนาะเนี่ยดูดิ เนี่ยดูดิสวยมากเลยอ่ะ ดูสิสวยมากเลยอ่ะ สวยมากเลย อันนี้ต้นอะไรเนาะ มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลย มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ พี่พลอยก็ถ่ายมาให้เพื่อนๆดูนะคะพี่พลอยชอบอ่ะ อ๋อแล้วในนี้เขาก็ปลูกอ่ะดูดิเขาเขาปลูกไว้ในนี้เยอะแยะเลย น่ะดูสิน่ะ นั่นน่ะดูสิ เขาปลูกขายนะคะที่เนี่ยนะดูดิ เขาปลูกขาย ปลูกขายเพื่อนๆ โอ้ยมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยพี่พลอยชอบมากเลยอ่ะ อืม ดูสิเนี่ย มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลย เพื่อนๆ พี่พลอยเอามาให้เพื่อนๆดูนะคะ สวยทั้งนั้นเลย อู้ ทำไมสวยอย่างเงี้ย สวยๆทั้งนั้นเลย อือหือ มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลย ดูสิน่ะ โอ้ย โอ้ย ชอบมากเลยอย่างเงี้ย เขาเรียกอะไร น้องเขาปลูกขายอ่ะ น้องเขาปลูกขาย อืม น่า <laughs> พี่พลอยมาถ่ายวิดีโอ มาขอเขาถ่ายวิดีโอไว้ดู อุ้ย สวยมากเลยอ่ะ สวยมากเลย อืม ดูสิน่ะ เขาทำอย่างดีเลยนะเนี่ย อืม อุ้ย สวยมากเลย นี่ยาวไปถึงข้างในเลยอ่ะ นี่ข้างล่าง ข้างล่างเขาก็กำลังเพาะอยู่ เขากำลังเพาะอยู่ แล้วอันนี้ อันนี้สงสัยเขากำลังเพาะอยู่เนาะนี่เนาะ เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย เป็นเป็นแปลงอย่างเงี้ย โอ้ย ทำไมสวยงามอย่างเงี้ย เขาทำอย่างดีเลยเนาะ เขาทำซุ้มอย่างดีเลยดูสิ หาซุ้มเขา อืม เพื่อนๆ ยังไงกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดดิ่งพี่พลอยด้วยนะคะ พี่พลอยเห็นสวยๆงามไม่ได้ บอนนี่พี่พลอยก็ชอบนะ แต่พี่พลอยไม่รู้จักหรอกว่าอะไรบ้าง เขาทำขายเนี่ย เขาเพาะขายน้องเขาอะ ค่ะ ถ้างั้นแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ พี่พลอยพอแค่นี้นะคะ คลิปนี้แค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกระดิ่งพี่พลอยด้วยนะจ๊ะ คลิปนี้บ๊ายบายจ้า